เอาครับสวัสดีครับอยู่ผมตั้มดินซิ่งครับวันนี้เรามา ช่วยกันกู้ยักษ์ใหญ่หน่อย ที่ยักษ์ใหญ่สองคัน
ลง YouTube
อันนี้น่าจะนอนอยู่บ้านได้แล้วนะครับแก่แบบนี้แล้วยังมาวิ่งดินอีก
นี่ฮะดูหนุ่มดิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นี่ก็คนกำลังใจเต็มเปี่ยม
ทำไมมาฝั่งนี้มา เดี๋ยว ไปหมดฟาสเลย
โอ้โหโซ่ ไม่ใหญ่เอาไม่อยู่ครับ รถคันใหญ่
ไม่ยุบเหรอ
มันปิ้นลง
ไม่ได้ยกยัง ยกไม่ได้นะ รถปิกอัพสี่ประตูอะไรจอดขวางที่ตรงเราเลี้ยววะเจอปะ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่จอดไม่ให้เราล้อข้างอ่ะจอดขวางไว้อ่ะ
เหรอ
เออแล้วมีคนลงมาโทรศัพท์
อ๋อ
แล้วมีป้ายวงกลมติดข้างในอะไรไม่รู้ข้างหลวงปะวะ
ไม่รู้นะ
เอ้ยตาช่างเขาวะ มีรถไหนไหม
มีประตูสีอะไร มีไฟข้างบนไหม
ร้องไงพี่ร้องออกมาเหรอใช่เลย
ใส่เลยพี่ใส่เลย เอานั่นแหละ
ไป
ไปไปค่อยๆไปนะ โอ้ตายไว้ตายไว้ว้าว เอา เดี๋ยวอีกคันดึงมันจะตกไปทางซ้ายอีก
แรงนะวะ
ขึ้นเองเลยนะยังไม่ทันดึงเลย
เขากลัวดอกจอกแตกหรือเปล่า
ยังไม่ทันดึงเลย
นี่กองไว้นี่นะ
ไถด้านก่อน
ไปเลยไปเลยไปให้รถไถเข้ามาดักไม้
เดี๋ยว ไปก่อนให้รถไถด้านก่อน
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเราถ่ายทำก่อนเถอะ
ไปก่อนให้รถไถทำก่อน
โอ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวไปลงฝั่งนู้นอีก โอ้ พ่อกับลูกพอกันเลย
ขอใจด้วยไม่รุ่นใจร้อนอย่างนี้
ที่หายด่าแต่ลูก
มันเป็นครูอยู่ตรงกลางด้วยถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางถ้ามันไปทางไหนทางหนึ่งมันไปเลยตัวนี้
ก็จะมา เบียดอย่างนี้เดี๋ยวก็ลงฝั่งนี้ ใช่
นู่นของผมลงตรงนู่นเกือบปลายอ่ะ ทีนี้ยกน้ำปุ๊บโอ้โหยุบบัวลงดีแล้วลงน้ำทันใจอยู่ตะตุ่มเลยฝืนยกขึ้นไปนี่สงสัยจะโคตรของโคตรสวยเลยปีนี้
เดี๋ยว
สูง
เดินมาล้างมือ
มันเป็นเพราะดินหรือเปล่าต่ำ
ดินมันไม่มันไอ้ข้างล่างมันยุบด้วยแหละข้างล่างชุ่มน้ำ
ไอ้เนี่ยมันยุบ แหมอีกสองเที่ยวนี่ก็ม้วนกลับได้เลยเนี่ย ถนนก็สูง
สูงลิบเลย
ที่ผายถ้าลงแบบดีลากกูจะขึ้นไหมเนี่ยกี่เที่ยวแล้วเนี่ยถนนเขาเนี่ย
ก็สองรอบแล้วอ่ะรอบที่สองเนี่ยใคร
คันละสอง
ฟรีถนนไปแล้ว เราคิดเผื่อไว้แล้วฮะคิดเผื่อไว้แล้ว เนี่ยเลย ผมคิดเผื่อแล้วเจ๊ง
นี่โคกหนองนาหรือโคกหนองในกันเนี่ย
อ๋อจบแล้วจบแล้ว
การได้ไปลากที่บนมา
บน รู้ไอ้กล้องเราตรงไหนมาข้างบนนะมั้ง
ฮะ ตักข้างบนมาเหรอ
โซ่ แต่ที่วิ่งตรงนู้นดีดียังเก็บเอาไปนะ โซ่ที่บอก มาครับเรามาดูกันว่ามันจะเข้าถึงหน้างานไหม
ได้ยอดเลี้ยงเหล้าชุดนึงนะ ฉันอุตส่าห์ สร้างคอนเทนต์ให้
<laughs>
แต่จริงๆแล้วฉันไม่อยากสร้างเลยนะ
ต้องมีใครมาลบรอยนะ
เออ ต้องตามรอยมา เฮ้ยไปเลยพี่จ้อยมาเลย สวัสดีครับแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ